นี่ทุกคนเคยฟังตำนานนางพญางูขาวที่เป็นหนึ่งในสี่สุดยอดนิทานพื้นบ้านของจีนไหมคะ เดี๋ยววิวเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ ถ้าสมมติว่าใครที่ยังลงจากกำแพงเมืองจีนไม่ได้นะคะ ติดซีรีส์ติดนิยายจีนเนี่ย เชื่อเถอะมันต้องมีสักเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เราติดเนี่ยนะคะ ที่เขาดัดแปลงมาจากเรื่องตำนานนางพญางูขาวค่ะ หรือบางทีอาจจะไม่ได้ดัดแปลงเลยก็ได้อาจจะมีตัวละครในนั้นเนี่ยเข้าไปเป็นตัวละครในเรื่องเลยนะคะ ซึ่งถ้าใครเสพหลายเรื่องมากพอเนี่ยเชื่อวิวเถอะว่าได้ยินได้ฟังได้ดูกันมาหลายเวอร์ชันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรื่องนี้จบดีเดี๋ยวเรื่องนี้จบเศร้าเดี๋ยวเรื่องนี้ตัวนี้เป็นตัวดีเดี๋ยวเรื่องนี้ตัวนี้เป็นตัวร้าย สรุปแล้วมันอะไรยังไงกันแน่ เรื่องของนางพญางูขาวจริงๆเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้วิวเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลย เรื่องราวของนางพญางูขาวเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่วิวพูดไปตั้งแต่ประโยคแรกของคลิปนี้เลยว่ามันเป็นนิทานพื้นบ้านของจีนค่ะ ดังนั้นคำว่านิทานพื้นบ้านช่องเราพูดกันบ่อยมาก แต่ว่าก็ไม่ได้พูดมาสักพักหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่าถึงนิทานเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นอ่ะทบทวนทบทวนสำหรับใครที่เพิ่งมาติดตาม เวลาที่เราพูดถึงนิทานพื้นบ้านเนี่ยเขาหมายถึงนิทานที่มีคนเล่ากันมาปากต่อปากปากต่อปากค่ะ และด้วยความจีนนะทุกคนจีนมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ห้าพัน ปีนะคะ เรื่องราวของนางพญางูขาวเป็นหนึ่งในนิทานพื้นบ้านที่เก่ามากๆ ดังนั้นมีคนเล่ากันมาปากต่อปากปากต่อปากเนี่ยแน่นอนว่าแต่ละคนเล่าไม่เหมือนกันหรอกค่ะ เอาง่ายๆแค่ทุกคนฟังวิวเล่าวันนี้แล้วเอาไปเล่าต่อแต่ละคนก็เล่าไม่เหมือนกันละ ดังนั้นเนี่ยนะคะมันไม่แปลกเลยที่ตำนานนางพญางูขาวเนี่ยมันจะมีหลากหลายเวอร์ชันมาก วันนี้ตั้งแต่ต้นคลิปนี้วิวจะหยิบเอาเวอร์ชันหนึ่งที่ฮิตมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกัน แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าสำหรับใครที่เคยได้ยินได้ฟังเวอร์ชันอื่นมาแล้วมันไม่ตรงกับเวอร์ชันนี้ขอให้รู้ไว้ว่ามันไม่ได้มีใครผิดมันแค่เป็นคนละเวอร์ชันมันเป็นนิทานพื้นบ้านค่ะตำนานเนี่ยนะคะมันเล่าว่าในอดีตกาลนานมาแล้วเนี่ยมีปีศาจงูขาวกับปีศาจงูเขียวอาศัยอยู่บนภูเขาเอ้อเหมยหรือที่คนไทยเรารู้จักกันดีในนามภูเขาง้อไปค่ะ ทั้งคู่เนี่ยนะคะเหมือนกับก็บำเพ็ญตบะกันอยู่ตรงนั้นมานานแล้วแหละก็เลยได้มีโอกาสรู้จักกันค่ะ รู้จักกันไปรู้จักกันมาก็สนิทกันก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราสองคนเนี่ยเรามาแปลงร่างเป็นมนุษย์กันไหมแล้วก็ลงไปท่องเที่ยวเยี่ยมชมโลกมนุษย์กันทั้งคู่ก็โอเคดิวกันได้นะคะเพราะว่าบำเพ็ญตบะมาเป็นพันปีละเบื่อก็เลยแปลงร่างเป็นผู้หญิงแบบสวยเลยค่ะ งูขาวเนี่ยแปลงเป็นผู้หญิงชื่อว่าไปสู้เจิงไปที่แปลว่าขาวนะส่วนงูเขียวเนี่ยนะคะจะชื่อว่าชิงชิงหรือว่าเสี่ยวชิงค่ะ คืองูเขียวนี่จะเหมือนกับอ่อนกว่างูขาวนิดนึงทั้งคู่ก็อาจเดินทางลงมาจากเขาง้อใบกันนะคะ มาจนกระทั่งถึงบริเวณแถบแถบหางโจวค่ะบังเอิญว่าตอนนั้นน่ะทัศนียภาพของทะเลสาบหางโจวกำลังสวยกำลังอะไรเลยทั้งคู่ก็ไปอยู่บริเวณสะพานหนึ่งชื่อว่าสะพานแบบสะพานหักสะพานที่พังแล้วอะไรเงี้ยบังเอิญว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะมีผู้ชายคนนึงมาอยู่แถวนั้นพอดีน่าจะแบบพายแพผ่านมาหรืออะไรอย่างเงี้ยผู้ชายคนนี้ชื่อว่าสวีเซียน ซึ่งสวีเซียนเนี่ยเป็นคนที่หน้าตาดีจิตใจดีงูขาวเห็นแล้วก็แบบอุ้ยปิ๊งเลยชอบเลยก็เลยแบบอยากจะจีบแต่จีบธรรมดามัน basic ไปเดี๋ยวแบบว่ามันจะไม่มีโอกาสอะไรไงผู้หญิงสมัยก่อนผู้หญิงจีนจะเข้าไปจู่โจมเลยมันก็ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยนะคะนางไปสู้เจิงเนี่ยก็เลยใช้วิธีว่าใช้อำนาจของตัวเองในฐานะงูขาวเนี่ยบันดาลให้ฝนเนี่ยตกลงมาค่ะอยู่ดีๆ out of nowhere ฝนก็ตกลงมาสุยเซียนมองไปเห็นผู้หญิงสองคนสวยมากยืนตากฝนอยู่สงสารด้วยความที่แบบเป็นคนจิตใจดีอยู่แล้วก็เลยเอาร่มของตัวเองเนี่ยนะคะให้ผู้หญิงสองคนนี้ยืมแล้วก็แบบมีโอกาสได้พูดคุยจ้อแจ้อะไรกันทั้งคู่ก็แบบเอาตกหลุมรักกันโดยสมบูรณ์ค่ะดังนั้นไปสู้เจิงก็เลยตกลงว่าตัวเองเนี่ยจะแต่งงานอยู่กับสุยเซียนนะคะก็เลยทำให้เรื่องราวทั้งหมดจบอย่าง happy ending ไม่ใช่สิถ้ามัน happy ending มันจะไม่มีเรื่องต่อทุกคนไปสู้เจิงเนี่ยนะคะพอแต่งงานอยู่กับสุยเซียนแล้วก็ไปอยู่ที่ร้านขายยาของสุยเซียนก็อยู่ด้วยกันมาอย่างมีความสุขจนกระทั่งไปสู้เจิงเนี่ยเริ่มท้องอ่อนๆเริ่มท้องลูกนิดหนึ่งปรากฏว่ามันมีหลวงจีนอยู่รูปหนึ่งค่ะอยู่ที่วัดแถวนั้นชื่อว่าวัดจินซานหลวงจีนเนี่ยชื่อหลวงจีนฟาไห่ซึ่งหลวงจีนฟาไห่เนี่ยก็คือเป็นหลวงจีนในศาสนาพุทธใช่ไหมในขณะที่ไปซูเจิงเนี่ยเป็นปีศาจงูที่บำเพ็ญตบะในลัทธิเต๋าค่ะหลวงจีนฟาไห่เนี่ยบังเอิญได้รู้มาว่าไปสู้เจิงอยู่กับสุยเซียนทีนี้หลวงจีนฟาไห่ก็คิดเลยว่าเฮ้ยไม่ได้อันนี้คือนางปีศาจงูเนี่ยต้องมาหลอกลวงมนุษย์ผู้ชายแน่ๆด้วยความที่เราเป็นหลวงจีนเรามีหน้าที่เราจะต้องไปช่วยสุยเซียนออกมาหลวงจีนฟาไห่ก็มาเลยค่ะมาที่บ้านในจังหวะที่ไปซูเจินไม่อยู่อะไรอย่างนี้นะเข้าไปคุยกับสุยเซียนบอกว่าสุยเซียนสุยเซียนนี่เจ้ารู้หรือเปล่าว่าคนที่อยู่กับเจ้าทุกวันเนี่ยมันเป็นปีศาจเป็นปีศาจงูรีบหนีไปเร็วอะไรเร็วฝั่งสุยเซียนเนี่ยนะคะก็ยังไม่เชื่อหลวงจีนด้วยความที่รักเมียมากก็ประมาณว่าจะบ้าหรอจะมาใส่ร้ายอะไรเมียฉันแบบเมียฉันก็เป็นคนก็อยู่ด้วยกันทุกวันดังนั้นนะคะหลวงจีนฟาไห่ก็เลยบอกสุยเซียนค่ะบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวในคืนเทศกาลเรือมังกรเนี่ยนะคือจีนมันจะมีเทศกาลแบบเรือมังกรไฟอะไรของมันเนี่ยนะให้ลองชวนเมียเนี่ยดื่มเหล้าแต่ว่าต้องไม่ใช่เหล้าธรรมดาต้องเป็นเหล้าแบบชนิดหนึ่งของจีนซึ่งในเหล้าชนิดนั้นเนี่ยมันจะมีกำมะถันผสมอยู่ทีเนี้ยในปัจจุบันเราก็ยังมีความเชื่อนี้อยู่หลายๆคนมีความเชื่อผิดๆนะคะว่างูกลัวกำมะถันในเรื่องนี้เขาก็ใส่ความเชื่อเดียวกันลงไปค่ะสุยเซียนก็แบบบ้าหนาเมียฉันเป็นคนอ่ะลองดูก็ได้ลองดูก็เลยเอาเหล้าเนี่ยไปชวนเมียกินนะคะเมียก็กินเหล้าเข้าไปไม่รู้ว่าอะไรผสมอยู่ข้างในกินเข้าไปปุ๊บปรากฏเมาหลับค่ะพอหลับไปเท่านั้นแหละเมียก็คือคืนร่างกายเป็นงูตัวใหญ่เท่าบ้านเลยแบบบึ้มขึ้นมาใหญ่มากนะคะสุยเซียนก็คือกรี๊ดค่ะกรี๊ดแบบอ้าเมียฉันเป็นปีศาจงูตัวใหญ่มากเป็นลมสลบตุยเย่ไปเลยไปสู้เจินเนี่ยตื่นมานะคะก็ตกใจว่าอ้าวสามีฉันตกใจร่างของฉันจนตายไปแล้วทำยังไงดีคือรักสามีมากถึงเธอจะรับฉันไม่ได้แต่ฉันก็ยังรักเธออยู่ฉันยังไม่อยากให้เธอตายนะดังนั้นไปสู้เจินเนี่ยนะคะก็เลยชวนเสี่ยวชิงเนี่ยเจ้างูเขียวเนี่ยนะคะเดินทางไปที่ภูเขานึงค่ะก็คือภูเขาคุนหลุนนะคะซึ่งภูเขาคุนหลุนเนี่ยมันเป็นที่เก็บยาแบบสารพัดยาของเหล่าเซียนทั้งหลายอยู่มากมายไปสู้เจินก็ขึ้นเขาไปด้วยความยากลำบากทั้งๆที่ตัวเองท้องอยู่เพื่อที่จะไปเอายามาช่วยสามีไปถึงก็ต้องไปต่อสู้กับคนเฝ้าสวนอีกไปอะไรอีกแต่ด้วยความที่แบบรักมั่นในสามีม มากๆสุดท้ายคนเฝ้าสวนก็สงสารก็เลยให้ยามาค่ะไปสู้เจินก็รีบเอายามาต้มยาอะไรเอาไปให้สามีกินโป๊ะปรากฏว่าสวีเซียนฟื้นขึ้นมาพอฟื้นขึ้นมาปุ๊บเห็นหน้าเมียสิ่งแรกที่สวีเซียนทำคือคิดว่าจะเป็นอารมณ์แบบโอ้เมียจ๋าฉันรู้สึกผิดไปแล้วฉันรักเธอความรักต้องชนะทุกอย่างไม่จ้าสวีเซียนฟื้นขึ้นมาคือตกใจมากแบบกลัวเมียกลัวแบบโอ๊ยตายแล้วนี่มันปีศาจงูฉันเห็นตอนแรกฉันก็เป็นลมตายไปแล้วรอบนึงโอ้ยฉันฟื้นมาฉันยังเจออีกนะคะสวีเซียนก็เลยอาศัยจังหวะที่ไปสู้เจินเผลอหรือแบบไปไหนหรืออะไรยังไงเนี่ยหนีค่ะไปที่วัดจินซานเลยไปหาหลวงจีนฟาไห่นะคะหลวงจีนฟาไห่ก็บอกว่านี่นี่นี่วิธีเดียวที่เธอจะหนีจากนางปีศาจงูขาวนี้ได้นะคือต้องอยู่ในวัดแล้วก็สั่งให้คนเนี่ยขังสวีเซียนเอาไว้ในวัดเลยสวีเซียนก็งงๆว่าอ่ะทำไมฉันโดนขังล่ะแต่ก็อยู่ในวัดไปทีเนี้ยไปสู้เจินก็รู้ค่ะว่าสามีตัวเองเนี่ยถูกพาเข้ามาอยู่ในวัดจินซานก็ตามมาตามมาตามมาแล้วก็มาบอกหลวงจีนฟาไห่บอกว่าหลวงจีนฟาไห่เอาผัวฉันคืนมาซะดีๆหลวงจีนฟาไห่ก็แบบแกอีคำแก้วแกเป็นงูอ่ะไม่ใช่ไปสู้เจินแกเป็นงูแกเป็นปีศาจแกจะอยู่ร่วมกับมนุษย์ไม่ได้นะซึ่งต้องบอกว่าหลวงจีนฟาไห่นี่โชคดีมากนะคะที่อยู่เซิร์ฟจีนถ้าอยู่เซิร์ฟไทยแล้วเจอพระอภัยมณีไปน่าจะช็อกน้ำลายฟูมปากอะประมาณว่าพี่แกฟาดทุกสปีชีส์เลยนะใดๆก็ตามเอาว่าหลวงจีนฟาไห่ก็ไม่ยอมนะคะทั้งสองฝ่ายก็เลยสู้กันค่ะหลวงจีนฟาไห่ก็มีการแบบเรียกตัวนั้นเรียกพระโพธิสัตว์นี้เรียกนู่นเรียกนี่ออกมาเต็มไปหมดเพื่อมาสู้กับไปสู้เจินนะคะในขณะที่ฝั่งไปสู้เจินก็เสกน้ำค่ะเป็นมวลน้ำขนาดมหึมาตามพลังของตัวเองมาเพื่อที่จะมาถล่มวัดเลยตอนนั้นน้ำก็คือท่วมอะไรเละเทะไปหมดแต่ไปสู้เจินเนี่ยพลังไม่สุดคือจริงๆแล้วไปสู้เจินมีพลังเยอะมากนะแต่ว่าตอนนั้นอะใช้พลังได้ไม่สุดเพราะว่าตัวเองท้องอยู่นะคะสุดท้ายไปสู้เจินทำอะไรไม่ได้ค่ะก็เลยต้องยอมแพ้ไปดังนั้นเสี่ยวชิงก็พาไปสู้เจินซึ่งร่างกายแบบบอบบางมากเนี่ยหนีกลับหางโจวในขณะที่สุยเซียนอยู่ในวัดเห็นสภาพแล้วแบบโหเมียฉันรักฉันขนาดนี้ตามฉันมาขนาดนี้อุ้ยทำไมหลวงจีนถึงทำร้ายเมียฉันขนาดนี้แล้วจับฉันขังไว้อีกอู้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สุยเซียนเนี่ยนะคะก็เลยขอให้หลวงจีนคนอื่นๆในวัดที่เป็นแบบหลวงจีนหนุ่มๆใจดีใจดีอะบอกว่าปล่อยฉันออกไปเถอะฉันจะกลับไปหาเมียสุดท้ายมันก็มีคนใจอ่อนก็ปล่อยสุยเซียนออกมาสุยเซียนก็หนีหลวงจีนฟาไห่ค่ะหนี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 ไปอยู่กับไปซูเจินอีกรอบหนึ่งก็ไปเจอกันตรงสะพานเดิมที่เขาเจอกันวันแรกอะแล้วก็เหมือนแบบว่าขอโทษขอโพยกันตอนแรกเสี่ยวชิงคือจะฆ่าสุยเซียนทิ้งแล้วนะแต่ว่าไปซูเจินก็ห้ามไว้แบบฉันรักผัวฉันอย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนี้นู่นนี่สุดท้ายอะทั้งหมดก็เลยไปอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในบ้านนะคะคิดว่าเรื่องจบแล้วใช่ไหมไม่จบจ้ะเพราะว่าหลวงจีนฟาไห่ไม่จบหลวงจีนฟาไห่แบบไม่ได้มนุษย์กับปีศาจมันจะอยู่ร่วมกันได้ยังไงที่สุยเซียนหนีออกไปเนี่ยมันจะต้องโดนปีศาจล่อลวงแน่ๆหลวงจีนฟาไห่ก็เลยตามมาอีกรอบนะคะมาถึงเนี่ยคือไปซูเจินเพิ่งจะคลอดลูกอะไรเลยคือไม่มีแรงจะสู้อะจะสู้ก็สู้ไม่ได้หลวงจีนฟาไห่ก็เลยสามารถจับไปซูเจินได้ค่ะแล้วก็เอากลับไปที่วัดพาไปไปขังไว้ใต้เจดีย์เจดีย์หนึ่งชื่อว่าเจดีย์เหลยเฟิงนะคะนอกจากนี้ก็มีการสาปเอาไว้ด้วยบอกว่าเจ้านี่จะต้องอยู่ตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆถ้าน้ำในทะเลสาบซีหูตรงเนี้ยไม่แห้งเหือดถ้าเจดีย์เหลยเฟิงไม่ถล่มลงมาเจ้าก็จะต้องถูกจองจำอยู่ตรงนี้ตลอดไป ค่ะ หลังจากเหตุการณ์นี้นะ ทั้งสุยเซียนทั้งลูกนี่ก็พยายามจะอ้อนวอนหลวงจีนฟาไห่ให้ปล่อยแม่แต่ก็ไม่สำเร็จ ในขณะที่เสี่ยวชิงเนี่ยนะคะก็หนีจากไปแล้วก็ตั้งปณิธานไว้ว่าสักวันหนึ่งฉันจะกลับมาและฉันจะกลับมาแก้แค้นค่ะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของนางพญางูขาวในเวอร์ชั่นที่หลายๆคนน่าจะได้ยินกันเวอร์ชั่นที่แบบโด่งดังที่สุดน่าจะเป็นประมาณเวอร์ชั่นนี้ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เรื่องราวของนางพญางูขาวเนี่ยอย่างที่วิวบอกเลยว่ามันมีหลายเวอร์ชันมาก เรื่องตอนจงตอนจบอะไรก็ไม่เหมือนกันเลยนะ มันมีบางเวอร์ชั่นที่เราจะได้ยินได้ฟังมาว่าอุ๊ยตอนจบจบสวยกว่านี้คือลูกเนี่ยโตไปไปเป็นบัณฑิตไปแบบตั้งใจเรียนหนังสือมาถึงก็มาขอสวรรค์ว่าให้ปล่อยแม่เถอะสุดท้ายแม่ก็ได้ออกมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข บางคนได้ยินเวอร์ชั่นที่ลงละเอียดไปมากกว่านี้อีกว่าตอนแรกเนี่ยเรื่องทั้งหมดมันเริ่มเพราะว่าในสมัยเด็กๆสุยเซียนน่ะเป็นเด็กกระป๋องกระแป้งอยู่แถวทะเลสาบซีหู แล้วก็มีโอกาสได้ไปกินยาอายุวัฒนะไปประมาณว่าไปเจอเซียนแกล้งแล้วเซียนเป็นหนึ่งในแปดเซียนด้วยนะก็เอายาอายุวัฒนะให้กินแล้วเด็กก็แบบงงว่าทำไมฉันไม่หิวข้าวเลยอะไรเลยสุดท้ายเซียนก็ไม่ได้ให้กินลงไปจริงๆนะคะก็จับขาเด็กขึ้นมาแล้วเขย่าเอายาอายุวัฒนะออกแต่ยาเนี่ยมันดันกลิ้งลงไปในทะเลสาบซึ่งในทะเลสาบเนี่ยมีงูขาวกำลังแบบบำเพ็ญตบะอยู่บำเพ็ญมาละห้าร้อยปีขาดอีกห้าร้อยปีจะได้แบบเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นพลังแบบมีพลังมากๆปรากฏว่ายาเม็ดเนี้ยลอยลงน้ำไปปุ้ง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 เข้าปากงูพอดีแล้วไอยาเม็ดเนี้ยมันเท่ากับพลังการบำเพ็ญตบะห้าร้อยปีงูก็เลยเหมือนได้พลังมาเต็มที่แล้วก็รู้สึกอยากจะขอบคุณเด็กก็เลยใช้เวลาหลายต่อหลายปีจนเด็กโตเนี่ยกลับมาแล้วก็กลับมาจีบเด็กมาแต่งงานกับเด็กนะคะประเด็นที่น่าสนใจของเรื่องนี้คืออะไรรู้ป่ะทุกคนจากทั้งเรื่องเนี้ยถ้าสมมติว่าเราไปดูเวอร์ชันนี้เวอร์ชันนู้นเวอร์ชันนั้นมาเอาจริงๆสารภาพมาเถอะว่าอ่านกันมาคนละหลายเวอร์ชันแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนวิวไหมว่าแต่ละเวอร์ชันน่ะมันเข้าข้างไม่เหมือนกันเลยบางคนเข้าข้างหลวงจีนฟาไห่บอกว่าหลวงจีนฟาไห่ทำถูกแล้วที่ปราบปีศาจงูปีศาจงูมาล่อลวงผู้ชายบางเวอร์ชันเนี่ยนะบอกว่าเฮ้ยหลวงจีนฟาไห่เป็นตัวร้ายเนี่ยเขารักกันอยู่ดีๆปีศาจงูแล้วไงแล้วมีความรักไม่ได้หรอเวอร์ชันที่บอกว่าหลวงจีนถูกสุยเซียนก็จะไปเข้ากับหลวงจีนแล้วก็บอกว่าเธอหลอกลวงฉันเธอทำร้ายฉันเดี๋ยวเธอจะสูบวิญญาณฉันเวอร์ชันที่บอกไปซูเจิงถูกก็จะบอกว่าสุยเซียนเนี่ยคุกเข่าขอร้องหลวงจีนแทบตายแล้วบอกว่าให้ปล่อยเมียฉันมาก็ยังไม่ปล่อยอีกเห็นไหมว่ามันมีตอนจบที่มันต่างกันแบบตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิงเลยเพราะอะไรรู้ป่ะทุกคนเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็อย่างที่บอกมันเป็นนิทานพื้นบ้านและนิทานพื้นบ้านมันเป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาอย่างยาวนานค่ะดังนั้นในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันก็เล่าถึงเรื่องนี้ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยเขากำลังให้คุณค่าอะไรเป็นพิเศษและยังไม่พอพอเล่าๆไปอ่ะเขาก็รู้สึกว่าสนุกไม่พอเขาก็เติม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 เรื่องไปจนพล็อตมันแบบว่าบิดไปบิดมานะคะสาเหตุที่มันเป็นหนึ่งในสี่สุดยอดวรรณกรรมพื้นบ้านของจีนแล้วก็ได้รับการรับรองจาก UNESCO World Heritage ว่าเป็นมรดกความทรงจำของโลกเนี่ยนะก็เพราะว่ามันอยู่มาเป็นพันปีแล้วนะแล้วถ้าเราไปดูเวอร์ชันเก่าๆแบบเก่าๆเลยอ่ะเราจะเห็นว่ามันไม่ได้มีความรงความรักอะไรแบบทุกวันนี้เลยนะมันเป็นแค่เรื่องของแบบปีศาจงูที่มาล่อลวงคนแล้วก็แบบจะกินคนอย่างเงี้ยหรือว่าต่อมามันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นว่าอาปีศาจงูจะมาแต่งงานกับคนแล้วก็จะกินคนอีกแต่ว่ามีเด็กมาเตือนจนกระทั่งเรื่องมันค่อยๆพัฒนาพล็อตเรื่องมันเข้มข้นเข้มข้นเข้มข้นขึ้นมาเป็นเวอร์ชั่นทุกวันนี้ที่เราเล่าๆกันซึ่งน่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่มาจากงิ้วแบบของปักกิ่งของอะไรนะคะทีเนี้ยจุดที่น่าสนใจก็คือเรื่องของตอนจบนี่แหละที่ทุกคนรู้ป่าวว่ามันแฝงอะไรไว้ หลายๆคนนักวิชาการเนี่ยเขาจะชอบวิเคราะห์ว่านี่นะทุกคนเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เป็นละครน้ำเน่าทุกคนบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบว่าไม่มีอะไรเป็นนิยายเฉยๆแต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วในเนี้ยมันแฝงเรื่องความเชื่อของจีนสองสายที่กำลังต่อสู้กันอยู่ค่ะก็คือความเชื่อเรื่องพุทธศาสนากับความเชื่อเรื่องลัทธิเต๋าเพราะอย่างที่บอกเลยว่าหลวงจีนฟาไห่ชื่อเขาบอกว่าเป็นหลวงจีนเป็นตัวแทนของพุทธศาสนาแน่ๆในขณะที่ไป๋ซูเจินเนี่ยเป็นนักพรตในลัทธิเต๋าถึงแบบว่าสามารถบำเพ็ญตบะอะไรจะไปเป็นเซียนได้นะคะเขาบอกว่านี่แหละมันคือการต่อสู้กันระหว่างสองความเชื่อของจีนค่ะถ้าช่วงไหนเนี่ยเขามองว่าพุทธศาสนาเป็นหนทางที่ถูกต้องไปซูเจินที่ไปบำเพ็ญตบะในลัทธิเต๋าในอะไรก็คือคนที่ผิดคือคนที่ไม่ควรคุณไม่ควรจะทำแบบนี้คุณควรจะแบบว่าปล่อยวางความรงความรักอย่ามาอะไรแล้วก็พยายามทำความดีอย่าพยายามจะยื้ออะไรที่ผิดธรรมชาติในขณะที่ช่วงไหนลัทธิเต๋ามาแรงเนี่ยเขาก็จะมองว่าหลวงจีนฟาไห่นั่นแหละคือคนที่ผิดคุณไม่เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์เลยที่มันรักกันได้ที่แบบว่าสามารถบำเพ็ญตบะได้บำเพ็ญเพียรแล้วก็กลายเป็นมนุษย์ได้นี่แหละมันคือสิ่งที่ปะทะกันอยู่ในเรื่องนี้นะคะนี่ยังไม่นับว่าในเรื่องนะแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยก็มีคนเอามาทำเป็น propaganda ต่างๆอีกเช่นบางยุคเนี่ยโอเคแหละอาจจะเชียร์พุทธศาสนาแต่ว่าคนที่เอามาเล่าเนี่ยดันเป็นผู้หญิงก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยนางปีศาจงูน่าสงสารอุตส่าห์รักสามีขนาดนี้คือผู้หญิงอะทั้งชีวิตไม่ต้องการอะไรแค่ต้องการความรักจากสามีแค่นี้ทุ่มเทขนาดนี้แล้วเธอก็ยังจะกีดกันฉันอีกเพราะฉันเป็นแค่แบบปีศาจงูหรือบางช่วงเขาก็จะมองว่าไปซูเจินเนี่ยถือว่าเป็นผู้หญิงเก่งในขณะที่สุยเซียนคือผู้ชายที่แบบไม่ได้เรื่องเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยไปซูเจินคือแบกทั้งเรื่องเอาไว้คือแบกทั้งครอบครัวแบกทั้งทุกอย่างดังนั้นเขาก็จะแฝงเอาไว้บอกว่าผู้หญิงเก่งเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ตามความเชื่อจีนสมัยโบราณนะนะไม่ควรมีพื้นที่ยืนอยู่สุดท้ายคุณจะมามีความคิดความเห็นอะไรของตัวเองคุณจะเก่งเกินผู้ชายไม่ได้คุณก็ต้องถูกกำจัดออกไปนะคะแต่มันก็จะมีบางช่วงไงที่มีคนเนี่ยเชียร์ว่าไปซูเจินต้องชนะต้องชนะสุดท้ายต้องชนะต้องเอาชนะหลวงจีนฟาไห่ได้ต้องมีสวรรค์ลงมาช่วยต้องอะไรเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าในยุคหลังๆเนี่ยมันมี concept เรื่องการที่คนเริ่มต่อต้านลัทธิขงจื้อที่บอกว่าผู้หญิงต้องมีหน้าที่แบบนี้ผู้ชายต้องมีหน้าที่แบบนั้นเขาก็เริ่มแบบหันไปเชียร์ไปซูเจินกันมากขึ้นว่าเธอเธอควรจะชนะได้แล้วนะผู้หญิงก็เก่งได้ไม่ผิดอะไรเลยนะคะอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่แบบแฝงอยู่ในเรื่องนางพญางูขาวซึ่งพอมันมีโครงเรื่องที่มันเยอะขนาดนี้แล้วมันมี story ต่างๆมากมายแบบนี้มันก็เลยเป็นหนึ่งเรื่องที่แบบเปิดฟรีมากๆว่าใครจะเสริมใครจะเติมใครจะแต่งใครจะเอาอะไรจะบิดตัวละครไหนเอาไปเชียร์แบบไหนเอาไปเข้ากับตัวเองแบบไหนมันก็ได้นะคะมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฮิตกันมาเป็นพันปีแล้วก็มีคนเนี่ยเอามาผลิตซ้ำๆๆเอามาทั้งเล่าต่อเขียนในคัมภีร์เอามาทำหนังทำละครเขียนนิยายมาเป็นหลากหลายเวอร์ชั่นเลยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวของนางพญางูขาวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆเรื่องนึงของเรื่องตำนานนางพญางูขาวที่น่าสนใจก็คือเรื่องนี้มันเป็นหนึ่งในเรื่องที่เขาพยายามจะ แทรกแบบประวัติของสถานที่ต่างๆในประเทศจีนเนี่ยเข้ามานะคะแล้วก็ใช้เหตุการณ์ในเรื่องนี้อธิบายว่านี่นะอันนั้นมันเกิดมาแบบนี้อันนี้เกิดมาแบบนั้นเช่นทะเลสาบซีหูเนี่ยที่ไปซูเจินแบบเสกน้ำมาเยอะๆแล้วแบบทำให้ทะเลสาบมันใหญ่ขึ้นกลายเป็นทะเลสาบที่กว้างใหญ่และสวยมากเขาก็บอกว่าเนี่ยมาจากไปซูเจินเสกใช่ไหมทะเลสาบนี้มีจริงๆนะคะสามารถไปเที่ยวได้อยู่ที่หางโจวและจริงๆทะเลสาบเนี่ยเป็นทะเลสาบที่ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่เป็นทะเลสาบฝีมือมนุษย์ที่สมัยราชวงศ์นึงเนี่ยเขาขุดกันขึ้นมาเพื่อให้คนแบบทำการเกษตรทำอะไรทีเนี้ยคนก็คงรู้สึกว่าโหทะเลสาบใหญ่ขนาดนี้อธิบายว่าเป็นฝีมือมนุษย์ขุดมันดูเวอร์ไปหน่อยแล้วต้องอธิบายว่าเป็นปีศาจงูมาเสกน้ำถึงจะดูน่าเชื่อถือหรืออย่างเจดีย์เหลยเฟิงเนี่ยก็เป็นเจดีย์หนึ่งที่เขาสร้างกันขึ้นมาในช่วงที่เขาแบบบูชาพุทธศาสนากันใช่ไหมซึ่งถ้ามันดูเป็นเจดีย์ธรรมดามันอาจจะไม่ได้มหัศจรรย์มากไงเขาก็เลยต้องเล่าว่านี่นะนี่คือเจดีย์ที่กักเก็บปีศาจแห่งลัทธิเต๋าเอาไว้มีงูขาวอยู่ข้างในระวังอย่าให้เจดีย์นี้ถล่มเพราะถ้าถล่มเมื่อไหร่เดี๋ยวปีศาจออกมาอาละวาดนะคะซึ่งต้องบอกว่าถ้าไปซูเจิงมีตัวตนจริงเนี่ยทุกวันนี้อาจจะออกมาอาละวาดแล้วด้วยนะเพราะว่าเจดีย์เหลยเฟิงองค์เดิมองค์ original เนี่ยนะคะถล่มไปเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนเจดีย์เหลยเฟิงที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นองค์ใหม่ที่มีคนเนี่ยสร้างครอบไว้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ